ไปพี่น้องมึงดู นี่คือพริกนะคะ พริกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เป็นบ้านของยายธรค่ะพี่น้องคะซึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวฤดูทำนาเสร็จเพิ่นก็จะพากันปลูกบักพริกจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะปลูกเจ้าละไร่เจ้าผู้ใดเก่งกับสองไร่ผู้ลางคนกับสองงานจังซี่พี่น้องงามงามมึงดู ซึ่งตอนนี้บักพริกกำลังออกดอกยังบ่ทันได้สุกหรอกค่ะกำลังออกดอกนะคะ อยู่ต้นเดือนมกราเนาะพี่น้องไปตาอ่อนซ้อนเด้อขึ้นซื้อขึ้นหยังเนี่ยบักพริกทางนี้พี่น้อง ขึ้นซื้อมากว่าพริกสวยนะคะ พี่น้องเอามาเบิ่งลองบักพริกเด้อ อืม โอ้หญ้ากับบ่มีจักเส้น หญ้าบ่มีเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นสิใส่การหดเอาได้เอาใดตอนเช้าเอาใดมารด บ่มีแล้วบบน้ำหยดเอียงดอกหดเพราะว่าบักพริกมันมักหดเด้อเด้อพี่น้องหดถือใบถือดอกถือยอดเขาสิเขาชอบมาก สวยงามมากพี่น้องเลยบักพริกจินดาเด้อค่ะเด้อนี่นะคะ หน่วยก็จะแบบ ดู แบบนี้ จังไงก็แก่ก็ได้เงินนะตัวนี้เอ้ยบักพริกเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องบ่ธรรมดานะคะพริกนี่นะ อืมงามงาม